รับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ป้าบัว ซื้อปลาซิวไว้2-3วันแล้วค่ะใส่ช่องฟิตไว้แล้วป้าบัวจะมาทอดค่ะทอดปลาซิวปลาซิวน้อย ใส่ใบมะกรูดใส่รสดีใส่แป้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่พริกเนาะทอดให้คนน้อยกินด้วย <laughs> อากาศร้อนมากๆค่ะร้อนจริงๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ กินน้ำเย็นแล้วก็อยู่ในร่มเนาะใครจะออกไปไหนได้อากาศร้อนแบบนี้ ไหนป้าบัวเร่งเสียงหรือยัง ไม่ได้ใช้ไมค์หรอก <laughs> ร้อนมากค่ะ ทอดปลาซิวน้อยเนี่ยค่ะ <laughs> เยอะนะ3ถุงเข้ามาขายเขามาเรียกขาย ถึงบ้านเลย หน้านี้ก็กินปลาซิวน้อยฝนตกลงมาก็ได้กินกบกินอึ่ง <laughs> มินจูฟอร์จูนชอบค่ะปลาน้อย อากาศร้อนมากค่ะร้อนเปรี้ยงๆเลย เด็กๆพากันเข้าห้องแอร์ สวัสดีค่ะใครเนาะแวะมาหาป้าบัว สวัสดีค่ะ อยู่จังหวัดอะไรเอ่ยอยู่บ้านอะไรคอมเมนต์มาบอกป้าบัวมาพูดคุยกันนะคะ ป้าบัวก็ไม่ค่อยมีคลิปลงเนาะเนี่ยค่ะ ไลฟ์สด <laughs> นานๆที นานๆที สบายมะกรูดแบบกินข้าวค่ะ ปลาซิวมันคาวเนาะ ทอดปลาซิวน้อย ร้อนหรือยัง สวัสดีค่ะ11ท่าน เดี๋ยว ป้าบัวทอดปลาซิวน้อยนี่ ปลาซิวน้อยซื้อเขาไว้ใส่ช่องฟิตไว้ก็ไม่สดแล้วล่ะบวมๆแล้ว บวมๆแล้วอากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆ ทอดปลาซิวน้อย <laughs> สวัสดีค่ะคุณกัญญารัตน์ทอง ดุก ทองดุก14ท่านค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลย ทอดปลาซิวน้อยค่ะ วันนี้วันที่ 5 เมษา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าบัวทอดปลาซิวน้อยค่ะ ทอดปลาซิวน้อย นี่ ปลาซิวตัวเล็กๆนี่ค่ะ ปลาซิวตัวเล็กๆเข้ามาขายเข้าไปหาแล้วเขาก็มาเรียกป้าบัว บอกเอาปลาซิวไหมป้าบัวบอกเอา ลูกหลานชอบป้าบัวก็เอาใส่ช่องฟิตไว้ <laughs> มาใส่ช่องฟิตไว้แล้วทีนี้ก็3 วันแล้วแหละมาทอดเนาะมันก็บวมๆแล้วแหละไม่สดเนาะ สมัยก่อนอากาศร้อนๆแบบนี้นะได้สวิงนะได้ข้องนะ ข้องอ่ะกระม่องอ่ะเนาะ แล้วแต่พื้นที่จะเรียกยังไง ก็ไปลงคลองกันช้อนกุ้งได้กุ้งได้หอยได้ปลามาทำกับข้าวกันตอนเย็นอากาศร้อนๆแบบนี้ลงคลองกัน ลงคลองกัน ช้อนกุ้งช้อนปลาแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีละ กุ้งหอยปูปลา ถ้าจะได้กินก็ ตอนใส่ข่ายคนที่ชอบใส่ข่ายได้กิน บัวทอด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  นี่ค่ะ นี่ไง หัวก็ไม่เอาออกขี้ก็ไม่เอาออก <laughs> หัวก็ไม่เอาออกขี้ก็ไม่เอาออก ทอดปลาซิวน้อยค่ะ อากาศก็ร้อนร้อน 12 ท่านค่ะ ยังอยู่กับป้าบัว 11 ท่าน <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยียนป้าบัวค่ะป้าบัวบ้านสวน ป้าบัวบ้านสวน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำสวนค่ะ ไม่ค่อยได้ทำสวนเพราะว่ามันร้อน น้ำไม่พอค่ะ น้ำไม่พอ จืด <laughs> จืด ขมด้วย ขมขี้ปลาซิว <laughs> จะทำรสจัดก็กลัวว่ามันรสจัดไปเนาะ <laughs> ก็ทำจืดจืด <laughs> จืดจืด สวัสดีค่ะ คุณบัว <laughs> สวัสดีค่ะ น้องจี้ น้องจี้บอกว่าสวัสดีทุกๆท่านค่ะ พี่บัวทอดปลาซิวน้อย ขี้ก็ไม่เอาออก หัวก็ไม่เอาออก ขมขม ทอดปลาซิวน้อย
กินอะไรกันอ่ะ
ทอดปลาซิวน้อย
ปลาซิว
<laughs> ปลาซิว ทอดปลาซิวน้อย เหงื่อไหลเข้าตา อ้าวเหรอคะ <laughs> อ้าวเหรอคะ น้องจี้ขาทานเป็นหรือเปล่า <laughs> ปลาซิวน้อย ขี้ก็ไม่ออก หัวก็ไม่ออก ขมค่ะ ขม <laughs> น้องจี้เป็นคนภาคกลางกินเป็นไหมหนอ กินเป็นไหมหนอ เป็นค่ะ ชอบทานปลาค่ะ เป็นค่ะ ถ้าใส่พริกแกงก็จะอร่อย ใส่พริกแกงเนาะ แต่ทำให้หลาน ทำให้คนน้อย คนน้อยด้วย คนโตด้วย <laughs> คนน้อยด้วย คนโตด้วย ปลาซิวสดๆนะ ก็มาตำตะไคร้หอมแล้วก็พริกสด แล้วก็ใส่เกลือเนาะ แล้วก็ใส่ผัก แล้วก็ตำแล้วก็ไปคลุกกับปลา ใส่ผักอีตูใส่ใบหอม คลุกให้เข้ากันใส่ผงชูรส <laughs> เอาทีละขั้นตอนใส่ผงชูรสคลุกให้เข้ากัน มันมีเกลือและมีผงชูรสเนาะคลุกให้เข้ากันแล้วก็ห่อใบตองไปปิ้ง พอสุกแล้วนะมากินกับข้าวเหนียว อร่อยมาก อร่อยมาก อันนั้นชอบอีกแบบนึง แต่ต้องสดๆนะ สดๆ อันนี้เขาไปหาปลาซิวมาตัวเล็ก ขอบคุณหัวใจบวกๆค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะ รอฝน รอฝนฝนฤดูร้อนก็ไม่มาสักที ร้อนมาก ฝนฤดูร้อน ที่กทมร้อนๆครึ้มๆ แล้วก็พี่บัวก็มีอันนี้ค่ะ มีมะเขือเนี่ยค่ะ แล้วก็มีกวางตุ้ง จะต้มมะเขือให้สุกก่อนแล้วก็ผักกวางตุ้งใส่ กินกับพริกป่น แล้วก็กินกับปลาทอด นี่ร้อนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง <laughs> ร้อนเปี้ยงเปี้ยง ร้อนจริงๆ เด็กๆเข้าห้องเปิดแอร์ บึ้งบึ้งบึ้ง หลาน 60 บาท ซื้อปลา60 บาท เดี๋ยวก่อน พี่บัวจะให้ดู เต็มจานละ ข้าวปลามาขายมันมีแค่3ถุง พี่บัวก็เลยเอาหมดเลย เอาหมดเลย มันก็เลยดูเยอะไปหน่อย ทุกครั้งก็เอาแค่2ถุง <laughs> แต่เด็กๆชอบมาก ชอบ ทอดปลา ทอดปลาตัวเล็กๆ แต่ทอดกุ้งมันจะแทงเหงือก เนาะ มันมีหนวดเนาะ น่าทานมาก <laughs> ขมนิดนิด <laughs> ขมนิดนิด <laughs> ไม่รู้คนน้อยจะว่ายังไง น้องมินจัวจะกินง่าย เผ็ดก็กินได้ แต่พี่ฟอร์จูนจะกินยากนิดนึง พี่ฟอร์จูนเนี่ยสไตล์คุณหนู สไตล์คุณหนู จะกินยาก เอาผักต้มกัน ต้มผักทอดปลาไว้แล้วทีนี้ก็ชิวๆแล้วทีนี้ <laughs> ชิวๆแล้วคุณยายก็ชิวๆละ ชิวๆ ปกติก็ลูกชายกินข้าวด้วยตอนเย็นแต่ลูกจะไปงานบวชช่วงนี้บวชเนาะ บวชจะมีงานบวช ลูกชายจะไปงานบวช ยายบัวก็กินกับหลาน อยู่กับหลาน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อากาศร้อนมาก ดูแลสุขภาพกินน้ำเย็นเนาะ อยู่ในร่ม ป้าบัวก็ออกไปไหนไม่ได้ เย็นๆ รดน้ำผัก ผักก็มีนิดๆหน่อยๆ ผักก็มีนิดหน่อย ป้าบัวไม่ปลูกเพิ่ม เพราะว่ารดไม่ไหว น้ำไม่แรง หน้านี้น้ำน้อย น้ำน้อย ต้มผัก ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่เนาะ ที่นู่นน่ะ กรุงเทพ ส่งกำลังใจ อากาศร้อนๆแบบนี้ เราใส่เสื้อผ้าคลุมๆแบบคลุมทั้งตัวใส่หมวกด้วยอะไรด้วย ก็คงจะร้อนมากเลย พวกเราประชาชนก็ดูแลตัวเองให้ดี ดูแล <laughs> ลูก ดูแลหลาน ดูแลตัวเองให้ดี อย่าให้เป็นอะไรเนาะ ดูแลตัวเองให้ดี เดี๋ยวป้าบัวหาอะไรมาใส่ถาด ต้มผัก ต้มผัก ต้มผักเสร็จแล้วก็ชิวๆแล้วทีเนี้ย อากาศร้อนมากๆ 21 นาทีแล้วค่ะ ป้าบัวก็ขึ้นไม่นานหรอก ขึ้นมาทักทายเนาะ <laughs> ขึ้นมาทักทาย ทักทายกัน ผักกวางตุ้งบ้านๆค่ะป้าซื้อเข้ามานี่กำนึง10 บาท 10 บาท เมื่อวานนี้แวะไปเยี่ยมน้องโจ๊กน้องแอนขึ้นไลฟ์เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ไปหาเยี่ยมน้อง น้องโจ๊กน้องแอนขายกาแฟอยู่ที่ อำเภออะไรนะลืมไปแล้วแหละ เชียงใหม่ <laughs> น้องโจ๊กทำกับข้าวเก่ง น้องโจ๊กทำกับข้าวเก่ง น้องแอนคอยเชียร์ น้องแอนคอยเชียร์ สองคนนี่เขารักกัน รักกันจริงๆ ดูแลกัน น้องโจ๊กน้องแอน <laughs> น้องโจ๊กน้องแอน เขาไม่มีลูกนะแต่เขาเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานโตหมดแล้ว เลี้ยงหลานโตหมดแล้วทีนี้เขาก็ดูแลกันสองตายาย น้องโจ๊กน้องแอน ขึ้นไลฟ์ทุกวันน้องโจ๊กน้องแอนอะแต่ไลฟ์ไม่นานบอกป้าบัวไม่ต้องขึ้นนานหรอก ทีแรกป้าบัวขึ้นชั่วโมงนึงชั่วโมงครึ่งบอกน้องโจ๊กบอกว่าสงสารโทรศัพท์น้องบอกว่าไม่ต้องขึ้นนาน10 นาที20 นาทีหรือ30 นาทีพอตั้งแต่นั้นมาป้าบัวก็ไม่ได้ขึ้นนานเนาะอันนี้ขอ30 นาทีก็พอละ30 นาทีเนาะพอได้พูดคุยทักทายกันจะได้ไม่ลืมป้าบัวไงป้าบัวป้าบัวค่ะ ป้าบัวทำคลิป YouTube มา5 ปีละ ก็ ทำข้อมูลอะไรอ่ะลูกสาวเป็นคนทำให้แล้วทีนี้เขาก็ทำผิดทำถูกอะไรเงี้ยมันก็เลยล่าช้าไปหมดเลย ส่งอะไรไปก็ไม่รู้ทีนี้มันไม่ถูกเนาะมันไม่ถูก ทีนี้ลูกสาวก็ทำไปใหม่ทำไปใหม่เขาก็ส่งอันนั้นมาให้ที่ว่ารหัสอะรหัสอะไรนะมาให้ ก็รอลูกสาวกรอกข้อมูลอีกนั่นแหละเพราะลูกไม่ได้อยู่นี่ป้าบัวไม่มีใครทำให้เนาะต้องให้ลูกสาวคนเดียวลูกสาว ทำอะไรก็ทำไม่เป็นทำคลิปมา5 ปีแล้วค่ะ <laughs> เพื่อนเก่าเพื่อนเก่าไปถึงไหนต่อไหนแล้วเพื่อนเก่าไปไหนต่อไหนแล้ว ชนบทบ้านเราสวัสดีค่ะ ชื่อช่องก็บอกแล้วนะว่าชนบทบ้านเรา เฮาบ้านเดียวกัน <laughs> ชนบทชนบทคือกัน ชนบทคือกัน เพื่อนเก่ายังไปมาหาสู่กันก็มี ออนโซนไล่ไผ่แก้วน้องปอ แล้วก็ ช่องของ ป้าส้มบ้านสวนเราฝัน แล้วก็น้องสม SKN เกษตรแฟมิลี่ แล้วก็มีอีกคนนึงนะไปมาหาสู่กันดีดีน้องหน่อยบ้านไร่วังพยอมน้องหน่อย เป็นเส้นเลือดเนาะสมองตีบ น้องก็ล้มคือนอนนะนอนป่วยตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ นั่นแหละน้องหน่อยบ้านไร่วังพยอม ก็มีหลายๆท่านเนาะที่ยังไปมาหาสู่กันอยู่ ไม่ได้เอ่ยชื่อ คุณอินทิลาคนเหนือเจ้านะคุณอินทิลาก็ไปมาหาสู่กันคุณอิน ตั้งแต่ป้าบัวเปิดช่องใหม่ๆเลยนะเปิดช่องใหม่ๆเลย อุปกรณ์ร้อนเกินไป